กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อนะครับ สถานที่ที่สองนะครับของนครราชสีมานะครับกับโคราชชาร์เจอร์ครับจากไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระครับ เป็นสถานีรถไฟที่ต่อจาก หัวรถไฟนะครับนครราชสีมา ชุมทางครับนั่นหมายถึงว่าเขาจะไปได้สองสองเส้นทาง ก็คือบ้านเกาะกับบ้านพะเนา นะครับ ชุมทางมีหลายที่ครับในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทราหรือว่าหาดใหญ่อะไรอย่างนี้ นะครับ <coughs> รถไฟเพิ่งไปเมื่อสักครู่นี้เอง <laughs> นะไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราก็มาดูคร่าวๆนะครับว่าชุมทางถนนจิระมีอะไรให้ดูให้ชมกันบ้าง นะครับ ข้ามนี้เลยแล้วกันเนาะ ข้ามนี้เลยแล้วโอเค เราค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบ พื้นยิ่งไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ รีบเดินมากก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะล้มซะก่อน นะครับชุมทางถนนจิระ มีหมดครับทั้งป้ายขาว นั่นนะเห็นไกลๆใกล้ๆกับรถ นะครับแล้วก็ป้ายเหลืองๆตรงนี้นะครับ รวมถึงคุณย่า นะครับ ถ้าไม่สะดวกไปตรงประตูชุมพลมาทางนี้ก็ได้ครับมาที่นี่ก็ได้ มีเหมือนกันนะครับ <coughs> ท้าวสุรนารีนะครับหรือคุณย่าโมหรือย่าโมหรือคุณย่าเล่นได้หมด <coughs> แล้วก็นี่ครับชุมทางถนนจิระ นี่คร่าวๆประมาณนี้กันแล้วกันนะครับกับสถานีรถไฟชุมทางถนนจิระครับ โคราชชาร์เจอร์ครับผม